กลับมาที่บ้านเราครับเป็นฟุตบอลสี่เส้าเริ่มแล้วเมื่อวานนี้แชมป์สองสมัยชนะนัดแรกครับ ฟุตบอลสี่เส้าซูเปอร์สตาร์อินวิเทชั่นแนลคัพ สองพันสิบสี่ ปีนี้มีสี่ทีมได้แก่อารามบอย เอฟ ซี แชมป์เก่าที่นำโดยโกติเจริญพรอ่อนละไม้และสมจิตจงจอหอนะครับอีกสามทีมมีโลมา เอฟ ซี Hand of God และกอซิล่า เอฟ ซี แชมป์สองสมัยแข่งแบบพบกันหมดที่สนามซูเปอร์คิกลาดพร้าว แปดสิบ อันดับหนึ่งและอันดับสองเจอกันในรอบชิงนะครับนัดแรกกอซิล่า เอฟ ซี ชนะโลมา เอฟ ซี สองศูนย์ อีกคู่อารามบอย เอฟ ซี เสมอกับ Hand of God หนึ่งต่อหนึ่ง ปิดท้ายด้วยช็อตเด็ดครับชมคาร์ลอส ลุยส์นะครับทำประตูชัยให้แอตเลติโกนาซิออนของโคลอมเบียเอาชนะเซาเปาโลของบราซิลได้หนึ่งต่อศูนย์ครับ ก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอเมริกาใต้นะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนัดแรกส่วนวันอาทิตย์นี้ครับช่วงสายๆพลาดไม่ได้แฟนกีฬาครับชมมวยแมนนี่ปาเกียวและช่วงเย็นครับ เชียร์ทีมไทยฟุตบอลไทยนะครับเจอกับสิงคโปร์ สิบเก้านาฬิกาทางช่องเจ็ดสีครับ
ได้เลยค่ะเชียร์เต็มที่ค่ะ
เป็นข่าวกีฬาทั้ง ช่วงเช้าครับทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าคุณจอยจราจรค่ะจะพาไปดูโฉมหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างน่าชื่นชมนะคะพักสักครู่ค่ะ
เอ็งส่งภาพนี้ให้พวกนักข่าวทำไม
ทำที่เกาหลีหรือว่าทำที่เมืองไทยกันนะครับ
ไม่เคยทำมาก่อนครับ
ดาราสมัยนี้ใครก็ทำทั้งนั้นนะ
แม้บัลลังก์จะตกเป็นของทายาทตัวจริง แต่มนต์ดำและความชั่วร้ายยังไม่ยอมรามือ พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่อย่างเขา และเหล่าอัศวินผู้แกร่งกล้า จึงต้องต่อสู้เพื่อความสงบของอาณาจักร สนุกตื่นเต้นกับเรื่องราวเข้มข้นของศึกแห่งพลังเวท ในเมอร์ลิน พ่อมดผู้พิทักษ์ปีสี่ World Series ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์ เวลาตีสองทางช่องเจ็ดสี
ขอแสดงความยินดีกับป้าชะล่อมหมายเลขสามสิบเจ็ด ลุงสมบูรณ์หมายเลขสามสิบแปด ลุงสุภาพหมายเลขสี่สิบ ใครจะได้เข้ารอบต่อไปจันนี้หลังประเด็นเด็ดเจ็ดสีรู้ผลโหวตสดห้ามพลาด
สวัสดีค่ะจอยจราจรในเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปชมคลิปดีๆกันนะคะไปตรวจสอบเรื่องของการจราจรกันก่อนค่ะเพราะว่ามีรายงานเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะบริเวณต่างระดับอนุสรณ์สถานด้วยค่ะไปตรวจสอบกับร้อยตำรวจโทหญิงสุดาวดีสุประดิษฐ์ณอยุธยารายงานสดจากบกจรนะคะสวัสดีค่ะพี่หมวดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจอยค่ะ
เชิญค่ะ
จุดนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนต่างระดับอนุสรณ์สถานนะคะรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะก็ทำม้วนเหล็กที่บรรทุกมาตกในผิวการจราจรประมาณ เจ็ดถึงแปด ม้วนนะคะแต่ละม้วนก็หนักประมาณหนึ่งตันค่ะซึ่งจุดนี้ก็เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะก็ปิดการจราจร บนต่างระดับอนุสรณ์สถานในเวลานี้ทั้งเข้าและออกเลยค่ะในจุดนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะท่านที่ใช้ถนนพหลโยธินทั้งเข้าและออกที่จะผ่านจุดนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงค่ะส่วนการเคลื่อนตัวของรถในด้านของแจ้งวัฒนะค่ะช่วงนี้ดูจากแยกเมืองทองที่จะผ่านเข้าไปทางแยกหลักสี่นะคะต่อเนื่องเข้าวงเวียนบางเขนจุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ค่ะแจ้งวัฒนะด้านขาออกจากสะพานลอยครับแยกหลักสี่ที่จะออกไปทางศูนย์ราชการจุดนี้ก็ยังไปได้ดีค่ะถนนพหลโยธินช่วงนี้ดูรอบในจากอุโมงค์บางเขนที่จะเข้าแยกเกษตรก็เคลื่อนตัวได้ค่ะคุณจอย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่หมวดก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะบริเวณต่างระดับอนุสรณ์สถานส่วนเส้นทางอื่นตอนนี้ก็เริ่มมีรถมากแล้วนะคะอย่างที่บอกกันไว้ค่ะว่าทุกๆวันศุกร์นะคะจะพยายามหาคลิปดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันให้มีรอยยิ้มก่อนที่จะออกจากบ้านวันนี้เป็นคลิปอะไรไปชมกันเลยค่ะ
พี่ครับพี่นำทางให้ผมหน่อยได้ไหมพี่มีคนป่วยอยู่ข้างหลัง
นำทางให้หน่อย
ไปไหน
ไปตรงศรีนครินทร์ค่ะ
ไปไปศรีนครินทร์นะครับพี่
นำทางให้หน่อยพี่เพราะว่ารถมันติดมาก
พอดีรถมันติดมากครับพี่ รถไปไหนครับพี่
เอาละค่ะนี่แหละค่ะหลังจากสิ้นสุดคำขอร้องนะคะเราก็จะได้เห็นภาพของตำรวจนายนี้เนี่ยนะคะขับรถนำทางเพื่อที่จะนำคนป่วยเมื่อสักครู่ที่อยู่ในรถไปส่งโรงพยาบาลค่ะซึ่งในจุดนี้ที่เป็นไฟแดงเห็นไหมคะว่ามีแท็กซี่จอดขวางอยู่นะคะตำรวจนายนี้นะคะก็ลงไปจอดรถแล้วก็อำนวยการโดยการเปิดทางให้นะคะคือให้แท็กซี่เนี่ยเขา หลบให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไป อำนวยการตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดที่เป็นทางแยกแล้วก็มีรถมาพอดีคือตำรวจนายนี้มีการเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีเสียงไซเรนด้วยเพื่อที่จะบอกรถคันอื่นๆว่าตอนนี้มีเหตุฉุกเฉินนะคะเป็นรถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยตามมาเพื่อที่จะรีบนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะคะซึ่งผู้ปฏิบัติหน้าที่นะคะในครั้งนี้ก็ได้รับคำชื่นชมนะคะจากคนที่อยู่ในรถคันนี้ที่กำลังจะนำคนป่วยไปส่งไปฟังคำชื่นชมของเขากันค่ะ
ยอดเลยครับพี่ตำรวจนี้ นับถือนับถือรัฐบาลน่าจะให้งบตำรวจดีๆหน่อย
นี่แหละค่ะก็เป็นคำชื่นชมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นี่เป็นโฉมหน้าของตำรวจท่านนี้นะคะอยู่ที่สน.ประเวศค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ทราบนะคะว่าชื่อของชื่อแล้วก็ยศของตำรวจท่านนี้ชื่ออะไรแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานของตำรวจท่านนี้ด้วยนะคะซึ่งผู้ที่เขาโพสต์คลิปนะคะเขาก็ตั้งชื่อคลิปว่าตำรวจน้ำดีสน.ประเวศเพราะฉะนั้นทำดีแบบนี้แล้วนะคะเรารวมถึงทั้งสองท่านขออนุญาตนะคะปรบมือให้ดังๆเลยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพราะว่าแล้วก็ต้องบอกหลายๆคนที่ขับรถตามหลังเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ให้ทำความเข้าใจด้วยว่านี่คือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดด้วยนะคะ
เรียกว่าใจเขาใจเรานะคะนึกถึงว่าถ้าเป็นครอบครัวตัวเองเนาะแต่ว่าเรื่องดีๆแบบนี้ต้องนำมาขยายนะคะขอบคุณคุณจอยจราจรค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันกับอุณหภูมิโลกกับคุณสิริกุลอัฏฐปัญญาพลค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรามาตรวจสอบสภาพอากาศยามเช้ากันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะแต่ว่าก็ยังคงทำให้มีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าอีกทั้งมีลมตะวันตกพัดลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือนะคะทำให้ภาคเหนือนั้นมีอากาศเย็นอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้ต่ำสุดค่ะจะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียสขณะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ สิบเก้า องศาเซลเซียสตามยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิลดลงมาอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะในทางกลับกันนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม องศาค่ะซึ่งยังคงต่ำสุดที่จังหวัดเลยประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นส่วนในพื้นที่ภาคกลางอุณหภูมิก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะวันนี้มีหมอกบางในตอนเช้าค่ะสภาพอากาศค่อนข้างแห้งความชื้นน้อยก็ต้องเตือนให้ระวังเรื่องอัคคีภัยกันด้วยขณะที่ภาคตะวันออกอากาศเย็นค่ะบริเวณห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ประมาณสองเมตรไปต่อกันที่ภาคใต้นะคะวันนี้มรสุมที่พัดปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ว่ายังคงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะโดยเฉพาะที่อ่าวไทยค่ะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดที่ยังคงต้องระวังกันอยู่ได้แก่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรขณะที่ฝั่งอันดามันนะคะยังคงมีเมฆมากและมีฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะจังหวัดที่ต้องเตือนให้ระวังเช่นกันก็คือภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะไปดูพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลกันนะคะเช้านี้ยังคงได้รับลมเย็นๆอยู่บ้างค่ะแต่ว่าอุณหภูมิจะขยับขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสวันนี้ต่ำสุดในพื้นที่กรุงเทพประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะจากบ้านเราค่ะคุณผู้ชมข้ามไปดูในพื้นที่ฝั่งสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะโดยล่าสุดค่ะที่เมืองบัฟฟาโลทางเหนือของรัฐนิวยอร์กก็ต้องเผชิญกับหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ค่ะโดยเฉพาะหลายพื้นที่ทางตอนใต้ของเมืองนะคะถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี ซึ่งล่าสุดนั้นอุตุนิยมวิทยาสหรัฐก็เตือนค่ะว่าอุณหภูมิใน ห้าสิบ รัฐทั้งหมดของสหรัฐนั้นจะต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็นค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงไปได้ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง โดยทางการต้องประกาศเตือนภาวะฉุกเฉินในหลายพื้นที่ด้วย ก็ต้องติดตามประกาศกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศจากทั่วทุกมุมโลกกันต่อ สวัสดีค่ะ
ผลัดแผ่นดินโดยธรรมสยามชาติ ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงจำเริญราชประชาฉัตราภิวัฒน์ ให้เทียมทัศวัฒนาสู่อารยะ
สามวันหลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งอภิรัฐมนตรีมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาราชการแผ่นดิน สมาชิกประกอบด้วยพระบรมวงศานุวงศ์อาวุโสห้าพระองค์คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ โดยทรงพิจารณาจากประสบการณ์การทรงงานที่ผ่านมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อภิรัฐมนตรีสภาเป็นองค์กรที่ท่าน ตั้งขึ้นทันทีเมื่อขึ้นครองราชสมบัติ มีวัตถุประสงค์สักสองสามอย่างนะครับคืออยากให้มี หน่วยงานที่มาช่วยในการตัดสินใจ ร่วมกับพระองค์นะผมก็จะพระองค์เองก็ไม่อยากจะตัดสินพระราชทัยเรื่องทุกอย่างด้วยพระองค์เองทั้งหมด กับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งผมก็จะว่าอภิรัฐมนตรีสภาเนี่ย ท่านพูดว่าอยากให้เป็นหน่วยงานกรองเรื่องทั้งหมดที่มาจากเสนาบดีสภา พูดง่ายๆว่าเรื่องแต่ดั้งเดิมเนี่ยพอเสนาบดีสภาตัดสินใจอะไรกันแล้วเนี่ยก็ต้องถวายนะครับให้พระองค์ท่านตัดสินใจหรือลงพระนามนะครับแต่ในชั้นนี้ก็คือว่าอยากให้มีอภิรัฐมนตรีสภาเป็นกรองเรื่องที่เสนาบดีสภาตัดสินใจอีกชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
อย่างไรก็ดีเคยรับสั่งแก่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระราชนัดดาไว้ว่า ถึงแม้จะมีอภิรัฐมนตรีไว้ถวายความคิดเห็นและคำแนะนำแล้วก็จริง แม้เมื่อจะทรงเห็นด้วยกับคำแนะนำแล้วก็ตาม แต่ในที่สุดพระเจ้าอยู่หัวสมบูรณาญาสิทธิราชก็ต้องทรงรับผิดชอบแต่พระองค์เดียวอันย่อมเป็นพระราชภาระซึ่งหนักอย่างยิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้านี้ที่หมอชิดนะครับวันนี้พบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ
ค่ะมาถึงวันศุกร์แล้วนะคะวันทำงานสุดท้ายในรอบสัปดาห์สำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านแล้วก็เริ่มต้นเช้าวันนี้กันเช่นเคยกับกิจกรรมเช้านี้ที่ไหนนะคะที่คุณผู้ชมนั้นส่งคำตอบเข้ามาทายกันค่ะว่าภาพสวยๆที่อยู่ด้านหลังของเราสามคนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนของประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะตอบคำถามสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับซึ่งเราก็ใบ้ให้คุณผู้ชมไปแล้วนะครับในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยนะฮะเป็นภูแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในเทือกเขาสันปันน้ำนะครับและที่สำคัญเนี่ยชื่อของภูแห่งนี้นะครับยังไปตรงกับบางส่วนของชื่อประเทศประเทศหนึ่งในโซนเอเชียใต้นั่นเองนะครับครั้งนี้อาจจะยากหน่อยนะแต่ถ้าคุณผู้ชมนั้นทราบคำตอบแล้วนะครับเช่นเคยโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามนะครับที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ หนึ่ง ห้า แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับเราจะมีเสื้อนะฮะเช้านี้ที่หมอชิดให้กับคุณผู้ชมห้าตัวต่อสัปดาห์ด้วยกันนะครับและเราก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันทุกๆวันจันทร์หรือว่าต้นสัปดาห์พร้อมกับเปลี่ยนโจทย์ใหม่ให้คุณผู้ชมนั้นได้ร่วมสนุกกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งพอถึงวันจันทร์แล้วคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในรายการของเรารวมไปถึง Facebook Fanpage เช้านี้ที่หมอชิดด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้โทรมาตอบกันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ค่ะแล้วก็เชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยวด้านหลังนี้เนี่ย
ครับ
มีคุณผู้ชมหลายท่านเคยไปท่องเที่ยวมาแล้วแล้วก็ประทับใจทีเดียวนะคะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะในสุดสัปดาห์แบบนี้เนี่ยก็อยากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมเพราะว่าหน้าหนาวแล้วด้วยนะคะอากาศดีจริงๆค่ะพาไปดูที่แรกเลยนะคะที่ตอนนี้ค่ะบอกว่าพร้อมที่จะรอรับนักท่องเที่ยวแล้วนั่นก็คือที่จังหวัดมุกดาหารนะคะพาไปดูทุ่งทานตะวันแห่งแรกของจังหวัดค่ะที่กำลังเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่บนถนนมุกดาหารนิคมคำสร้อยอุบลราชธานีห่างจากตัวเมืองมุกดาหารประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรท่องเที่ยวค่ะให้ประชาชนมาสัมผัสกับลมหนาวนะคะเป็นศูนย์ศึกษาวิธีการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมีไร่นาสวนผสมบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำตามจุดต่างๆด้วยนะคะส่วนที่จังหวัดชัยภูมิค่ะคุณผู้ชมที่เขื่อนลำปะทาวก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตอนนี้เนี่ยน่าเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนมากเลยนะคะมีความสวยงามของธรรมชาติเหมาะกับการฉลองเทศกาลต่างๆนายวิเชียรจันทระโนไทยผู้ราชการจังหวัดชัยภูมิท่านบอกว่าเขื่อนลำปะทาวเนี่ยอยู่บนเทือกเขาภูแลนคาในเขตอำเภอแก้งคร้อค่ะห่างจากตัวเมืองชัยภูมิประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรบนเขื่อนจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะตามชายหาดด้านสันเขื่อนเนี่ยจะมีร้านค้ากว่า ยี่สิบ ร้านมาสร้างเป็นแพให้นักท่องเที่ยวได้นั่งรับประทานอาหารกันซึ่งในช่วงของวันหยุดยาวนะคะเทศกาลต่างๆเนี่ยที่นี่จะมีคนเดินทางกันมาเป็นจำนวนมากบางคนมากางเต็นท์นอนค่ะรอชมความสวยงามในยามค่ำคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงดาวรวมไปถึงตื่นเช้ามาก็มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันด้วยนะคะ
ค่ะเที่ยวทางภาคอีสานกันเสร็จแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยไปสัมผัสลมหนาวท่องเที่ยวภาคเหนือกันต่อเลยนะคะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายนที่จังหวัดลำปางเองก็จะมีเทศกาลท่องเที่ยวครั้งใหญ่ก็คือเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ร่วมกับจังหวัดลำปางและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวรับลมหนาวกันได้เลยในงานนี้นะคะซึ่งจัดในรูปแบบ Winter Love Festival ค่ะในงานจะเนรมิตภูเขาเทียมขึ้นมานะคะทุ่งดอกบัวตองเป็นดินแดนแห่งความรักและความสุขพร้อมกับกิจกรรมอีกมากมายทั้งคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องนักแสดงชื่อดังและมีนิทรรศการให้ความรู้รวมถึงคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวพาน้องๆหนูๆกันไปเนี่ยยังไปนั่งรถม้า ชมทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็มีรถรางชมบ่อเหมืองด้วยนะคะ งานจัดขึ้นศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ที่กฟผ.แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางค่ะ
ครับในขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับทั้งในภาคเหนือแล้วก็อีสานกำลังคึกคักอยู่ในตอนนี้แต่ปรากฏว่าพี่น้องทางภาคใต้นั้นตอนนี้กำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แปรปรวนอย่างหนักนะครับล่าสุดนั้นทางกรมทรัพยากรธรณีนะครับออกมาประกาศเตือนให้ระวังดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่สี่จังหวัดทางภาคใต้แล้วนะครับโดยทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับมีการแจ้งเตือนให้ประชาชนนั้นระวังภัยจากเหตุดินถล่มนี่นะครับแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่สี่จังหวัดทางภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่ต่อไปนี้ก็คือพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดพัทลุงนะครับประกอบไปด้วยอำเภอศรีนครินทร์อำเภอศรีบรรพตอำเภอกงหราและก็อำเภอตะโหมดส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับได้แก่ที่อำเภอรัตภูมิอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอจะนะแล้วก็อำเภอสะเดาส่วนจังหวัดตรังครับได้แก่ที่อำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนอำเภอนายงและอำเภอห้วยยอดและที่จังหวัดสตูลนะครับในพื้นที่อำเภอมะนังอำเภอละงูอำเภอทุ่งว่าและอำเภอควนกาหลงเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีฝนตกหนักต่อเนื่องก็ส่งผลให้ระดับน้ำในลำห้วยนั้นเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ตอนนี้มีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมในบางพื้นที่แล้วนะครับ
ค่ะนี่เป็นคำเตือนล่าสุดนะคะจากกรมทรัพยากรธรณีไปถึงสี่จังหวัดทางภาคใต้ให้เตรียมการรับมือแล้วก็ระวังเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะไปเจาะในแต่ละพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำกันหนึ่งจังหวัดที่ตอนนี้เนี่ยกำลังวิกฤตอยู่นั่นก็คือที่จังหวัดพัทลุงค่ะเพราะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องน้ำท่วมขยายวงกว้างนะคะที่จังหวัดพัทลุงค่ะเมื่อวานนี้น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดที่สะสมมาหลายวันไหลลงมาสมทบกับปริมาณน้ำด้านล่างก็เอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชนพื้นที่ทางการเกษตรแผ่ขยายวงกว้างไปจากเดิมเนี่ยสี่อำเภอตอนนี้ก็เป็นหกอำเภอแล้วนะคะคืออำเภอศรีนครินทร์ศรีบรรพตควนขนุนกงหราเขาชัยสนและอำเภอเมืองชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สองพัน ครัวเรือนใน สี่สิบหก หมู่บ้านของ ยี่สิบห้า ตำบลพื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วมกว่า หนึ่งหมื่น ไร่โดยพื้นที่ลุ่มต่ำสามตำบลในอำเภอเมืองค่ะมีระดับน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะที่หมู่ห้าตำบลปรางหมูระดับน้ำเนี่ยสูงเกือบสองเมตรเลยนะคะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากประปาหมู่บ้านก็ใช้การไม่ได้ด้วยค่ะ
ครับขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนอกจากฝนยังคงตกอย่างหนักในหลายพื้นที่แล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าเกิดลมพัดแรงหรือว่าที่ชาวบ้านนั้นเขาเรียกกันว่าลมพายุหางหนูนะครับพัดถล่มบ้านเรือนสวนเกษตรของชาวบ้านในตำบลป่านครแล้วก็ตำบลท่าซักในอำเภอเมืองได้รับความเสียหายกันไปเป็นจำนวนมากบ้านนะครับมากกว่าห้าสิบหลังคาเรือนนั้นเสียหายบางหลังก็อยู่ในสภาพหลังคาเปิดเกือบหมดทั้งหลังนะครับเศษชิ้นส่วนกระเบื้องกระดานนั้นแตกหักปลิวกระจัดกระจายเจ้าหน้าที่และทหารครับก็ได้ส่งกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือไปเก็บกวาดแล้วก็เคลื่อนย้ายสิ่งของแล้วก็ไปหาผืนผ้าใบขนาดใหญ่เพื่อมาสร้างหลังคาชั่วคราวเพื่อช่วยชาวบ้าน